สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับแม่หมูกับพ่อหมูทางช่องร้านส้มตำแม่หมูตกครกเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อหมูกับแม่หมูนำแน่เลขอาจจะบ่ค่อยเข้าเวลา ลงเลขอาจจะบ่ค่อยมีเด้อค่ะพี่น้องโดนๆลักลอยมาเที่ยนึงเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งให้แม่หมูกับพ่อหมูแน่เด้อพี่น้องเบิ่งให้แน่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่หมูกับพ่อหมูมาอยู่ที่ศรีสะเกษเด้อค่ะพี่น้อง มาที่ศรีสะเกษวัดนี้เป็นวัดดังเป็นวัดซึ่งสวยงามมากเลยเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่หมูสิพาไปเบิ่งพ่อหมูเสี่ยงโชคแต่เป็นหยังอ่าก่อนอื่นแม่หมูขอบอกอ่ากล่าวกับ เอฟ ซี ของพ่อหมูกับแม่หมูก่อนว่าเป็นหยังแม่หมูอยู่อุดรเป็นหยังคือได้มาฮอดศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะคือวัดนี้น่ะอ่าลูกน้องลูกน้องที่ร้านนะคะเพิ่นเป็นคนศรีสะเกษ เพิ่นมา กลับบ้านช่วงไหวที่ผ่านมาเนาะเพิ่นมาสักการะกราบไหว้สักการะอยู่วัดนี้เพิ่นได้เลขสี่หกไปเพิ่นไปเว้าให้แม่หมูฟังอยู่ค่ะพี่น้องแม่หมูก็ อ่าก็ศรัทธาเนาะค่ะเนาะด้วยความที่ว่าศรัทธาแต่แต่ที่เหนือกว่านั้นมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งจากวัดนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้องวดที่แล้วค่ะมาบัดนี้มามาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพ่อหมูเพิ่นเสี่ยงเสี่ยงได้ตัวใดเด้อพี่น้องเด้อค่ะ วัดนี้งามแฮงค่ะพี่น้องสวยงามมากนะคะบรรยากาศก็ดีค่ะพี่น้อง มาเขามาหาปู่เขามาเบิ่งพ่อหมูเพิ่น จะ ล้วงไหเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวสิล้วงให้หกตัวคือสามตัวเพิ่นครับ อันนี้รวยเห็นบ่ครับขึ้นมา
รวย รวย
รวยแล้ว
อ่ะล้วงต่อล้วงต่อศูนย์ ตัวที่หนึ่งศูนย์ ตัวที่สองหกคือเก้า
เก้าบ่
เก้าบ่ถ้าเพิ่นขีดจั่งซี้เป็นเก้าแม่นบ่
เก้า
เก้าหรือหก
เก้าก็ขีดใต้
เอาจริงๆ
เอาสี่หกสี่ขีดจังซี่
บ่
ต้องหกสี่เก้า
อีกแล้วเนาะ
อันนี้รวยเนาะ
อ่ะอีกจักตัวอีกจักตัวอีกตัวหนึ่ง เลขหยังคือบ่เห็น สี่ศูนย์เก้าสี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เก้าหรือหกแม่หมูก็งงคือกันค่ะพี่น้องเก้าแม่นบ่
เก้า อืม
ศูนย์เก้าสี่รวยรวยรวยเด้อพี่น้องเด้อเอาแม่หมูก็สิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อค่ะสำหรับผู้ใดที่มักนำแม่หมูก็ลองเสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะเด้อบ่ได้มาอ่าขายฝันเนาะค่ะเนาะค่ะเอามาฝากค่ะแม่หมูดันด้นมากับพ่อหมูก็ญ้อนสิ่งนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ
บ่แน่เด้นี่งามเด้อ
ค่ะ ศูนย์เก้าสี่เด้อค่ะพี่น้องสาธุรวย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 